สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้แอดมานะคะในวันที่แปดนะคะฮานอยนะคะเนาะ อ่ะ ขออภัยที่หายไปนะคะเนาะ <laughs> ไปทำธุระนะคะ วันนี้นะคะสูตรคำนวณเนาะแอดไม่ได้ย้อนหลังนะคะเพราะว่า เมื่อวานเราไม่ได้ทำกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกันนะคะ กับฮานอยพิเศษนะคะเนาะ อ่ะ ออกกันไปนะคะสี่แปดสามศูนย์เก้าเนาะ อ่ะนะคะ อันเก่านะคะจะเป็นสี่แปดสามศูนย์เก้าเนาะ อ่ะ เรามาเทียบเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ มาโซนนี้เลยนะคะสายแปดกันเลยนะคะเนาะ แปดสองนะคะ แปดหนึ่งนะคะ แปดสี่นะคะ แปดเจ็ดนะคะและ แปดห้านะคะเนาะอันนี้เราจะมาโซนสายนี้กันเลยนะคะเนาะ อ่ะแปดสามเราไม่พูดเพราะว่ามันเป็นตัวเดิมนะคะ มาโซนต่อมานะคะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสองนะคะเนาะ อ่ะแอดขออีกหนึ่งชุดนะคะก็คือศูนย์แปดนะคะ นะคะ และ อ่ะนะคะศูนย์แปดเนาะ ศูนย์เจ็ดนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สี่หนึ่งนะคะ สี่ห้านะคะ สี่เจ็ดนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าเจ็ดนะคะและ ห้าแปดนะคะเนาะโซนนี้นะคะเนาะ ท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลนะแอดขอให้เพื่อนๆติดเบิ้ลเบิ้ลไว้อยู่ที่ เจ็ดเจ็ด แปดแปดนะคะ หกหกนะคะ และ สองสองนะคะเนาะสำหรับเบิ้ลนะคะถ้าชอบนะคะอ่ะ นะคะถ้าชอบนะคะเนาะเบิ้ลๆนะ วันนี้นะคะ วิ่งเด่นเนาะ คาดการไว้ว่าน่าจะมานะคะ จะมีเด่นอยู่ที่ หนึ่งนะคะ ลอง ห้านะคะเนาะวันนี้นะคะ เด่นหนึ่งลองห้าเนาะ ขอเลือกกันเลยนะคะ ชุดแรกนะคะ แปดสอง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดสี่นะคะและ ศูนย์แปดนะคะเนาะ อ่ะ แอดให้ลองห้าเนาะ ก็ขอที่ชุดหนึ่งนะคะก็คือ ห้าหนึ่งนะคะเนาะ และ ห้านะคะ เยอะนะคะเยอะไปใช่ไหมเยอะนะคะเนาะ มาคัดกันเลยนะคะเนาะ ชุดแรกนะคะเลือกกันอยู่ที่ แปดสองนะคะ เก้าหนึ่งนะคะ แปดสี่นะคะ และ หนึ่งสองสาม อีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ ศูนย์แปดนะคะเนาะ อ่ะ ในตารางวันนี้นะคะเนาะที่แอดเลือกนะคะ ส่วนโซนสีที่แอดแต้มไว้เพื่อนๆชอบ ได้นะคะแต่แอดคิดว่ามันเยอะไปแอดเลยคัดให้เหลือแค่ห้าตัวเนาะ สามารถมาทั้งบนและล่างนะคะอ่ะเนาะ ในโซนนี้นะคะ มา มาดูฮานอยปกติกันบ้างนะคะเนาะ ฮานอยปกตินะคะ ชุดแรกนะคะอ่ะผลออกกันนะจะอยู่ที่ หกสามสี่ข้างล่าง เจ็ดเจ็ดนะคะเนาะอันนี้จะติดเบิ้ลอยู่นะคะเนาะเบิ้ลเบิ้ลเนาะ มาโซนแรกกันเลยนะคะ เจ็ดนะคะ เจ็ดหกนะคะ เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ สี่สี่นะคะ สี่สองนะคะ สี่หกและ สี่เก้านะคะเนาะอ่ะโซนต่อมานะคะ สองสองนะคะ เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ อ่ะ และเจ็ดสองนะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์ สองศูนย์นะคะเนาะ อันนี้จะเป็นในโซนชุดนะคะเนาะอ่ะ อย่านะคะเนาะมาดูวิ่งกันนะคะ วิ่งในโซนนี้นะคะจะติดอยู่ที่ เด่นเจ็ด รองนะคะ อ่ะมีแนวโน้มมาอยู่โซน ศูนย์นะคะเนาะ อ่ะ เด่นเจ็ดรองศูนย์นะคะวันนี้ขอเลือกกันอยู่ที่ เจ็ดหก เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดเก้านะคะโซนศูนย์ก็จะอยู่ที่ ศูนย์เก้านะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะเนาะ อ่ะโซนนี้จะมีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ห้าชุดนะคะในโซนนี้ มา อันนี้ฮานอยปกตินะคะผ่านไปแล้วมาดูฮานอย วี ไอ พี กันบ้างนะคะเนาะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ สูตรคำนวณวันนี้นะคะเนาะจะมาโซนสายห้ากันเลยนะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสามนะคะ ห้าหกนะคะ ห้าเจ็ดนะคะ ห้าแปดนะคะ ห้าเก้านะคะโซนต่อมานะคะ แปดหกนะคะ เก้าสี่นะคะ เก้าหกนะคะ แปดเจ็ดนะคะ แปดหนึ่งนะคะ หกเจ็ดนะคะ และ หกหนึ่งนะคะเนาะอ่ะนี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะ โซนที่เด่นที่สุดนะคะจะมาที่สาย ห้านะคะ ลอง แปดเนาะ อ่ะ เด่นห้านะคะ ลองแปดวันนี้นะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสามนะคะ ห้าแปดนะคะ เก้าสี่นะคะ และ ห้าเก้านะคะ อีกโซนหนึ่งนะคะขออยู่ที่ อ่ะนะคะโอเคครบเนาะ มาในโซนนี้กันเลยนะคะเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะเนาะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมคลิปหวยลาวสูตรพิเศษและสูตรหนึ่งกันต่อนะคะวันนี้แอดลาคลิปฮานอยนะคะไปเพียงเท่านี้นะคะเนาะ ฮานอยพิเศษนะคะฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี อ่ะเป็นที่เรียบร้อยนะคะลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ